สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรแต้มรวมนะครับแต้มรวม3ตัวบนและก็แต้มรวม2ตัวบนนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับของงวดที่แล้วในสูตรแต้มรวมนี้หลุดนะครับ2ตัวบนนี้ลงไว้2สูตรเทียบชนเข้ามา1สูตรนะครับตัวชนผิดนะครับสูตรแต้มรวมก็3ตัวบนก็เหมือนกันนะครับก็หลุดเหมือนกันนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้สูตรแต้มรวม3ตัวบนลงสูตรเดียวนะครับ เพราะว่า4ตัวก็มองว่าไม่เยอะนะครับสูตรแต้มรวมนะครับ ส่วนแต้มรวม2ตัวบนเดี๋ยวมีสูตรใหม่มาเทียบชนให้นะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเข้าหรือจะหลุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแต้มรวม3ตัวบนก่อนนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก377นะครับงวดแรก5บวก2เป็น7 7บวก8เป็น15นะครับได้เลข5ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับ5 4 6 7กับผลรางวัลที่ออก3 7 7นะครับ แต้มรวมนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวบวกรวมกันนะครับ บวกกันแล้วได้17นะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้ม7บวกกันแล้วได้9นะครับ9801นะครับผลรางวัลที่ออก894นะครับ9บวก8เป็น17 17บวก4เป็น21นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม1 4 3 5 6นะครับผลรางวัลที่ออก5 6 3 6บวก5เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม4 0912นะครับผลรางวัลที่ออก8 6 7นะครับ8บวก6เป็น14 14บวก7เป็น21นะครับแต้มรวมคือแต้ม1 9012 0912นะครับกับผลรางวัลที่ออก2 2 7 2บวก2เป็น4 4บวก7เป็น11นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม1 9801นะครับผลรางวัลที่ออก388 3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม9 1บวก6เป็น7 7บวก6อีกเป็น13นะครับได้เลข3ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 3 2 4 5ผลรางวัลที่ออก309 3บวก0บวก9เป็น12นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม2อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน5บวก6เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับได้เลข4ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ3 3บวก2ได้5 5บวก1นะครับได้6ทั้งหมด4ตัวนะครับสูตรนี้4 3 5 6 1มิยอ68นะครับเป็นสูตรแต้มรวม3ตัวบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ จะมีมาหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรแต้มรวม3ตัวบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตร แต้มรวม2ตัวบนนะครับ ตัวชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก377นะครับงวดแรกนี้ชนกัน4ตัว4แต้ม4736นะครับกับผลรางวัลที่ออก377นะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ7บวก7เป็น14นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม4ชนกัน3แต้ม103นะครับออก94นะครับ9บวก4เป็น13นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม3ชนกัน928นะครับออก563นะครับ6บวก3เป็น9ผลของแต้มรวมคือแต้ม9ชนกัน3แต้ม251นะครับออก87นะครับ8บวก7เป็น15นะครับผลของแต้มรวมคือแต้ม5ชนกัน4ตัว4แต้ม0392นะครับออก27นะครับ แต้ม9ชนกัน4แต้มนะครับ7069กับรางวัลที่ออก88 388นะครับแต้ม6นะครับ ชนกัน7069นะครับ4ตัว4แต้มนะครับกับรางวัลที่ออก309นะครับ ผลของแต้มรวมนะครับก็คือแต้ม9นะครับ อันนี้เป็นสถิติ เป็นอดีตของสูตรนะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรเก่านะครับที่เข้ามา สูตรนี้ก็ เข้ามาหลายงวดนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก863นะครับงวดแรกก็เริ่มเข้ามายังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ แต่ว่าก็เป็นตัวเลข6ตัวนะครับก็เยอะอยู่นะครับ6ตัว แต้มรวมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11งวดติดนะครับที่เข้ามานะครับงวดแรกที่ลง1เมษายนนะครับเข้ามา16เมษายนก็เข้ามา2พฤษภาคมก็เข้ามานะครับ แล้วก็ของงวดที่แล้วนะครับ16พฤษภาคมนะครับ ลงเทียบชนไว้กับอีก1สูตรชนกันที่แต้ม7แต้ม8แต้ม1นะครับแต่ผลรางวัลที่ออกนะครับ309แต้ม9นะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10ล่างนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2ของงวดนี้นะครับ8บวก3เป็น11 11บวก1เป็น12นะครับได้เลข2ตัวแรกลบ1นะครับสูตรนี้2ลบ1เหลือ1 1บวก2นะครับได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6ทั้งหมด6ตัวนะครับสูตรนี้1มิย68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะครับโทษที แต้มรวม2ตัวบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้เข้ามาที่หลังนะครับเทียบชนจากงวดนี้นะครับ377งวดแรกนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก8เป็น14ได้เลข4เพิ่มไปทีละ3แต้ม4 7 0 3 6 5ตัวนะครับสูตรนี้ กับผลรางวัลที่ออก77นะครับแต้ม4 94นะครับแต้ม3 63นะครับแต้ม9 87แต้ม5 27นะครับแต้ม9 88นะครับแต้ม6 09นะครับงวดที่ผ่านมา แต้ม9นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาก็7งวดนะครับสูตรนี้ เรามาดูของงวดนี้นะครับ8บวก7เป็น15 15บวก9เป็น24นะครับได้เลข4เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น7 0 3 6 1มิยอ68ลองดูนะครับ ว่าจะมีมาหรือไม่นะครับแต้มไหนจะมานะครับเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ถ้าเอามาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตรนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมี แต้ม4แต้ม7ไม่มีนะครับแต้ม7มีแต้ม3แล้วก็แต้ม6นะครับชนกัน3ตัว3แต้มนะครับ แต้ม4แต้ม3แต้ม6นะครับแต้ม7แต้ม0ไม่มีนะครับ ชนกัน แต้ม3แต้ม4แต้ม6นะครับชนกันที่แต้ม3แต้ม4แต้ม6นะครับ3ตัว3แต้มนะครับ1มิยอนะครับรอลุ้นนะครับว่าจะมีแต้มไหนมาหรือไม่นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ2ตัวบนนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาสูตรเดียวนะครับงวดนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับเทียบชนกัน 3 แต้มนะครับ 3 4 6 ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ